ขึ้นนิดหน่อยนะ สมัยเป็นเด็กๆ จำได้ว่าไม่มีห้องน้ำ ไม่มีห้องน้ำ แล้วก็มีผู้ใหญ่ที่เป็นเหมือนกับผู้นำแฟชั่นใหม่เข้าหมู่บ้าน วันนั้นเขาไปซื้อของที่แม่แจ่ม แล้วก็ไปกินลาบอะไรกินอะไรสักหน่อยนี่แหละ แล้วก็ซื้อกางเกงในมาด้วยนะ <coughs> แล้วก็ตอนเช้ามา ก็รู้สึกปวดท้อง ตอนเช้ามารู้สึกปวดท้อง พอรู้สึกปวดท้องนี่ก็ไม่มีห้องน้ำไง ก็ความเคยชินก็วิ่งไปที่ต้นมะม่วงน่ะ ใต้ต้นมะม่วงก็จะมีแบบที่นั่งตรงเนี้ย เนี่ย ขออภัย นั่งอย่างนี้นะ แล้วก็กางเกงแต่ก่อนเนี่ยจะเป็นกางเกงที่ขากว้างๆ ใช่ไหม แล้วก็ด้วย ภคินี ภคินีนะ แล้วก็ด้วยความรวดเร็วนะฮะ ดึงออกมา ใส่เต็มที่เลยนะ <coughs> อะไรวะไม่ลงมา ลืมไปว่าใส่กางเกงในมาด้วย ติดอยู่ที่นี่เต็มเลยนะ เพราะว่าทุกวันไม่มีนะ นี่ก็พ่อจะพูดอย่างนี้นะ แต่ก็ขอบคุณพ่อเอกพล และก็พ่อพงษ์ แล้วก็บรรดาผู้นำทั้งหลายนะ พ่อมาที่นี่พ่อดีใจตลอด เพราะว่าตอนเด็กๆ เนี่ยพ่อก็เคยมาที่นี่ แล้วก็พ่อจะพูดไม่เก่ง แล้วก็หน้าตาก็ไม่ดี แต่ใจก็ไม่ดี <laughs> นะ พ่อคิดว่าปีหน้า ไม่ใช่ปีหน้า เดือนหน้าเนี่ยพ่อจะไปจังหวัดอะไรนะ จังหวัดหนองคายนะ คิดว่าไม่แค่หนองคายอย่างเดียว มันจะมีหนองหลายหนองอ่ะ ไม่รู้ว่าจะไปเจอตรงไหนนะ ก็ใช่ แล้วขอบคุณนะ ขอบคุณบรรดาผู้นำทั้งหลายเนอะ แล้วก็สละทุกๆ คนที่ช่วยพ่อตลอดเวลา แล้วก็ขอบคุณพ่อเอกพลนะฮะ พ่อเอกพลผมอาจจะไม่ได้คุยกับพ่อนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้คุยกับคนอื่นด้วยเหมือนกัน เพราะไม่มีเวลานะ มีงานเยอะมากเลยนะ ขอบคุณทุกๆ คนนะครับ ขอบคุณมากครับ ตบมือ ตบมือ อาจารย์ ขอบคุณมากครับ อาจารย์
ครับ အိၣ်မူဆၢပၢမုၢ်ဂၤဖါတံၢ် ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိကိးဒံကိးဂၤနီၤ. ယကဲထီၣ်ပာ်ဒိၣ်တနံၣ်တနံၣ်ဒံးဘၣ်, ယကဲထီၣ်ပာ်ဒိၣ်ประมาณสัก 4-5 เดือนเนี่ย ဖဲพฤศจิกမဟါန့ၣ်ဒီး ခီဖျိယ หลังจากบวชเนี่ย ယအိၣ်ဖဲวัดพระมหาไถ่န့ၣ် 2 လါ, 2 လါန့ၣ် ပမၢယကဲထီၣ်လၢမူက့ပူၤလီၤ. ဖဲနကဲထီၣ်တၢ်စီန့ၣ် တၢ်ကိးမံၤတၢ်စီန့ၣ် နมีความคาดหวังเนาะ คาดหวังว่าอยากจะทำอย่างนี้ คาดหวังว่าอยากจะเป็นอย่างนี้ หลายครั้งเนี่ย လၢပှၤပတၢ်အိၣ်မူပူၤက့ၤအီၤ အါစုအါဘျီမ့ၢ်คาดหวัง แต่คาดหวังแล้วไม่ได้อย่างที่เราหวังเนี่ย บางทีเราก็มีความเสียใจ แต่อย่างไรก็ดีเนาะ เราเชื่อและวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย เพราะว่าเราเชื่อและวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ย ผมเชื่อว่าเรามีวันนี้ แล้วก็เรามีค่ำคืนนี้ ขอบคุณพระองค์ที่ประทานเวลาให้กับเรา ถึงแม้ว่าบางครั้งเราจะผิดหวัง แต่พระองค์ก็อยู่กับเราอยู่เสมอ ผมบอก ในระยะเวลา 3-4 คืนที่ผ่านมา ผมก็จะพูดอยู่ว่า ให้เรามีความเชื่อ มีความหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้า ถึงแม้ว่าเราจะเผชิญกับอุปสรรคหรือว่าความยากลำบากก็ตาม เพราะว่าความเชื่อของเรานั้นจะทำให้เรานั้นมีความหวังในชีวิต แล้วก็ถ้าเกิดเรามีความหวังในชีวิต เราก็จะดำเนินชีวิตอย่างมีความหมาย ไม่ใช่เพียงให้กับตัวเรา แต่ให้กับคนอื่นด้วยเช่นกัน แล้วก็ผมก็กราบขอโทษพี่น้องเนาะ မုၢ်ဂၤဖါတံၢ်နီၤ တဘၣ်ဝံသးစူၤဝဲမုၢ်ဂၤဖါတံၢ် แล้วก็ပုၢ်ဖိဝဲၢ်ဖိ လီၤဆီလၢတဘျုးဂၤဒၣ်ကၠီ လၢစရၣ်လၢကၠိကျါန့ၣ်မး ဘၣ်ဆူဆူန့ၣ်
โอ้เพื่อนเอ๋ย โอ้เพื่อนเอ๋ย
လၢယလီၤဖးဒဲးနၤ စရၣ်စကုစဝံၤနၤ မ့ၢ်ဝဲလၢယကဲပှၤ လၢယတထံၣ်ဘၣ်နၤ မ့မ့ၢ်ခဲအံၤ ထံၣ်နၤလၢတၢ်မံမီၢ်ပူၤ အိၣ်ယံၤပမၤတစဲး လီၤဖးလီၤစးတဂ့ၤ.
အိၣ်စ့စ့ ထီထီၣ်ဆၢနာ်က့ လဲၤတၢ်အခါဖဲဘၣ်နမံၤ ထံဘျ့ဘျီစူၤ စၢ်စဲးစံလၢနၤဒိၣ်ကျၢၤ မၤဘူၣ်ပဝဲခံဂၤ လီၤဖးလီၤစးတဂ့ၤ တဟူအံၤ တၢ်ကီတၢ်ခဲအိၣ်အါမး ယဆၢမုၢ်လၢ်လၢနကဟဲအိၣ်က့ၤယၤ ဒီးဒ်ကမှံလၢတၢ်နးတၢ် ဘၣ်စ့ၢ်ကီးဆူညါ တုၤလၢပအဲၣ်လီၤပသး မူဒ်က့ၤ ယဆၢမုၢ်လၢ်အိၣ်ဒီးနၤ ယစံးမ့ၢ်ဂ့ၤ မူမ့ၢ်ဂ့ၤ ကအိၣ်ဘူးနၤ ယကအဲၣ်နၤ တုၤလၢတၢ်စံးလီၤပသး တုၤဒ်တၢ်အိၣ်မူလီၤမး
เมื่อฉันเคียงคู่กับเธอ မ့မ့ၢ်ခဲအံၤ ฉันต้องอยู่เดี่ยวเปลี่ยวดาย มองหาคู่เคียง ဘၣ်ဆၣ်တထံၣ်ဘၣ်နၤ အိၣ်ယီၤဒိၣ်ใจ แค่အံၤနအိၣ်ဖဲလဲၣ် โปรดจงเห็นใจ แค่นาจะพอกีฬา
แม่
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
แบงค์ร้อย เดี๋ยว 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 อันนี้ให้ใคร ให้ส่วนตัวหรือให้ใคร เอาตะกร้า ตะกร้า เอาตะกร้ามา เอาตะกร้ามา เดี๋ยวเราจะให้ใครนะ ให้โรงเรียนใช่ไหม
ใช่ครับ
เราจะให้โรงเรียนนะครับ เอาเงินที่ใส่ตะกร้าเราจะให้โรงเรียน ให้ครูใช่ไหม ให้คุณครูโรงเรียน เอามา เอาตะกร้ามา เอาตะกร้าใบใหญ่ๆ มา วัดนี่ไม่เอาแล้ว วัดไม่มีเงินไม่เป็นไร แต่จะให้โรงเรียนพัฒนาต่อไป เอาไว้บ้านเรามา คณะกรรมการคุณครูเอาตะกร้ามาเนี่ย เอามา มาเนี่ย เราจะพัฒนาโรงเรียนต่อไปให้ลูกหลานเรา ไปแล้วไปเลยนะครับ เราจะให้ลูกหลานเราต่อไป พัฒนาโรงเรียนต่อไป พ่อไม่เอาไปนะ เงินตะกร้านี้พ่อไม่เอานะครับ จะให้โรงเรียนหมดเลย พัฒนาโรงเรียนต่อไป พัฒนาชุมชน
နီၢ်မ့ၢ်ထံဃာ်လၢအကျၢၤ ဆူဒ့စီၤဝါခီန့ၣ် ကၠီမ့ၢ်ထံကၠီဒုးအီၤမ့ၢ် တၢ်တဂ့ၤလၢမုၢ်ဃါတဲ ဒိဂ့ၤဒိဝါဒိတစဲ ကွၢ်ထီၣ်ဆူမူတၢ်အအံၤ မၤတစဲလီၤတၢ်ဟဲဝ့ ကၠီဟဲဆၢလီၤစးတလံ ဆၢလၢနီၢ်ဟံၣ်နီၢ်တဟံၣ် မဲာ်လူၤက့ၤတၢ်မုာ်တၢ်ပၢ ပလဲၤပဟးတမုာ်လၢ
ขอบคุณครับ
ถ้าจะให้พ่อส่วนตัวต้องตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้พ่อส่วนตัวตรงนี้ แต่ถ้าจะให้ส่วนรวมของโรงเรียนตรงนี้
นะ ขอบคุณมากนะ พ่อร้องต่อไหมฮะ
ใช่ วันนี้เนี่ยพ่อบอกแล้วว่า
อาจารย์เนี่ย
ทุกอย่างนี่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกท่าน
วัดบ้านโรงเรียนต้องไปด้วยกันนะครับ วัดบ้านโรงเรียนไปด้วยกัน คือโรงเรียนนี่ส่วนสำคัญคือลูกหลานของเราต้องเรียน ต้องศึกษา ต้องพัฒนานะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ผมจะเอาไหนครูไปไหนอะ ผมจะช่วยนะ จะทำนี้ได้ 100 200 ก็ให้โรงเรียนไปเลย พัฒนาห้องน้ำ มีห้องน้ำ ห้องอาหาร เป็นของโรงเรียน
ฮะ ไอ้ตุ๋ยบอกว่า มันลูกเขียดตะมือตะเปิด เกี่ยวไม่มูเขียไหม
เอ้ย นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ
ลูกเขียดตะมือตะเปิด เกี่ยวไม่มูเขีย
นั่นน่ะสิ เห็นไหม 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 เอ้า กูตุ้ยไปไหนแล้ว
เอารอบนี้สามช่า เอา สบู่ สบู่ลาเพียตัวไม่เกิน လၢညါတလိၣ်တဘၣ်, ခဲအံၤန့ၣ်တလိၣ်တဘၣ်, အဃ့ထီၣ်နၤဝဲတၢ်ခီအမံၤ, က့ၤခီဒီးစပၢလၢခီ, ကၠီအံၤန့ၣ် အစ့ဒိၣ်ဘၣ်, ကၠီအံၤန့ၣ် အစ့ဒိၣ်ဘၣ်, ကိးမုၢ်နံၤကၠီအံၤန့ၣ်အိၣ်တဂၤ ဘၣ်ဆၣ်ကၠီအံၤ တအိၣ်ဒီးနသူၣ်စပံ အိၣ်ဒီးတဂုာ်ကျဲးစၢး ကိးမုၢ်နံၤဒီးကိးမုၢ်နၤ, တၢ်ဖိလၢလၢပထီၣ်မ့ၢ်ဂ့ၤ, ကၠီအံၤန့ၣ်လၢတပြၢစးလၢၤဘၣ်.